ส่วนรายการเที่ยงบันเทิงสดวันศุกร์นี้เตรียมพบกับ
ต้องดึงตัวเองกลับมาเลย ผิดเอาใหม่แม่มาเอาใหม่
นักแสดงสาวคนสวยมากฝีมือเนย ปภาดา ที่จะมาอัปเดตข่าวบันเทิงสนุกสนุกซึ่งก่อนลงห้องข่าวจริงเนยมาซ้อมและฝึกแบบเหมือนจริงอยู่หลายรอบค่ะ วันนี้ถึงคิวพิธีกรข่าวรุ่นพี่อย่างนิวหนวดมาช่วยดูความเรียบร้อยและให้คำแนะนำเพื่อคลายความกังวลค่ะ
เราเราก็จำง่ายๆว่า คือจบเชอรีนไปใช่ไหมอ่ะพี่กิตว่ายังไงแสดงความยินดีกับเขาไหมอะไรยังไงพูดผิดปุ๊บ move on เลย
เราไม่รู้ด้วยนะว่าเต็มพวกฟิต
ดึง ต้องดึงตัวเองกลับมาเลย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็แวะมา test ค่ะผู้ประกาศรายการเที่ยงบันเทิงสดยังไงก็ฝากรอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
รอชมและให้กำลังใจการเป็นผู้ประกาศข่าวบันเทิงของเนย ปภาดาวันศุกร์นี้ในรายการเที่ยงบันเทิงสดเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนผลงานละครเกาะรักกลหัวใจเตรียมลงจอให้ชมตอนแรกวันเสาร์ที่ เจ็ด สิงหาคมนี้นะคะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.